เนี่ยค่ะ ที่ทุกคนถามเข้ามา ทุกคนถามเข้ามาเยอะมากว่า ช่างใหญ่เอาออกจากโบกแบบไหน ช่างใหญ่ก็จะทำให้ดูนะคะ อ่าใช้ไม้นะคะ ใช้ไม้ตอก อย่าใช้เหล็กหรือไขควงตอกนะคะ เพราะว่าเหล็กมันจะเยินนะคะใช้ไม้แบบนี้นะ อ่าไม้ อ่าตอกช่างใหญ่
นั่งให้ดี
อ่ายังไงก็ได้ให้เขาทำยังไงก็ได้อ้าวเออไม่แล้วแต่ว่าใครจะถนัดแบบไหน
เนี่ย
อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีเครื่องมืออะไรนะคะ เพราะว่า บางคนก็ใช้แก๊สเผาอะไรเผาอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่างใหญ่ใช้ไม้แบบนี้ตอกนะคะ
อย่าไปตอกตรงตรงนี้นะ
อย่าตอกหูมันนะ
อย่าไป
อย่าตอกหูมันไว้ได้นะ
อย่าไปใส่งี้นะ
แตกนะคะ
ใส่งี้นะใส่ข้างๆที่ไม่มีหู
อ่า ใส่ข้างๆที่ไม่มีหู
เดี๋ยวไม่มีที่ขันน็อต
เดี๋ยวไม่มีที่ขันน็อตนี่ช่างใหญ่นะคะ ช่างใหญ่ตัวจริง ตัวจริงจริง
จริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริง อย่าไปตอกใส่อย่างอื่นตัวเองเด้อ อ่า อ่า ตอกไปเรื่อยๆค่ะ ตอกไปเรื่อยๆ ซ้ายขวา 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 เนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย เห็นไหม ขึ้นแล้ว ตอกซ้ายขวา ซ้ายขวา ตอกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีเอ่ออุปกรณ์ บางคนก็เอาแก๊สเผา บางคนก็ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้มันขึ้น ยกเว้นอย่าเอาเหล็กหรือไขควงไปตอก อย่าไปตอกตรงนี้ไม่ได้นะ ถ้าเหล็กมันเยินมา มันก็ไม่สามารถที่จะพันได้นะ เนี่ยค่ะ ก็ตอกแบบนี้ค่ะ
เนี่ยง่ายๆขึ้นแล้วเห็นไหม
ง่ายๆจ้ะ
ไม่ต้องออกแรงเยอะ
ไม่ต้องออกแรงเยอะ ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก อย่างเงี้ย ช่างใหญ่เขาก็ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊กของเขาแบบนี้อ่ะ เออ มา มา ถ้าตอกแบบนี้เหล็กมันก็จะไม่ค่อยแตกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นะใครที่ถามเข้ามาเนาะ อ่า ดูนะ นี่เห็นไหม อ่า อ่า เคาะ เคาะ อย่า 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 อย่าเคาะตรงนี้ไม่ได้นะ ไปเคาะตรงหูมันไม่ได้นะจ๊ะ ตรงหูเนี่ยมันจะแตกจ้ะ ไม่ได้นะ อ่า เห็นไหม ตรงหูไม่ได้ ต้องเคาะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากช่างใหญ่สายลมนะจ๊ะ นี่เห็นไหมเหล็กไม่แตก นะ เหล็กก็สวยงาม แล้วตรงนี้มันก็จะไม่ยุบลงไปนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะไม่ยุบลงไป ถ้ามันยุบมันก็จะใช้งานไม่ได้นะจ๊ะ นะ เดี๋ยวช่างใหญ่จัดการให้นะจ๊ะ ขอบคุณที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่และขอเทคนิคมานะจ๊ะ ช่างใหญ่จัดให้จ้า